เล้าครับเล้า ใกล้แล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วใกล้แล้ว อีกบ่นานเกินรอ คอยเฮ็ดไปนี่ล่ะ คอยเฮ็ดมาลำมาก่อยไปนี่ล่ะ เฮ็ดสองหลังเฮี้ยงกันเลย สวยงาม อีกหลังหนึ่งก็จะอยู่ข้างกันนี่แหละ นี่เลย